ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะมื้อนี้ พ้อกับช่องน้องใหม่นะครับเนาะ บ่าวจ่อยซอยจุนะครับเนาะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้มีเมนูไก่ใต้น้ำนะครับเนาะมาฝาก ตอนพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับเนาะขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ยากนะครับเนาะขั้นตอนแรกก็ เตรียมเครื่องวัตถุดิบนะครับเนาะก็มี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระทงกระเทียมหัวหอมนะครับเนาะ พอเตรียมเรียบร้อยแล้วเราก็มาหั่นหั่นเพื่อสิให้มันตำง่ายนะครับ เนาะก็เอาพวกข่าตะไคร้ พริก อันแนวใดมันแข็งๆนะครับเนาะลงไปตำก่อน พอหยาบๆดีแล้วเราก็เอา หอมกระเทียมนะครับเนาะตำลงไปตำโขลกให้มันเข้ากันนะครับเนาะ หลังจากนั้นก็เอาไก่ ไก่ที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับเนาะสับไว้ บ่าวจ่อยล้างไว้หมดแล้วเด้อครับเด้อ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนาะก็เอาลงมา ใส่ครกปรุงเครื่อง เครื่องปรุงนี่ก็ มี น้ำปลาร้านะครับเนาะน้ำปลาร้าแล้วก็ เอ่อ รสดีน้ำมันหอยชูรสนะครับเนาะปรุงตาม ปรุงตามใจชอบเลยนะครับเนาะ ปรุงแล้วแล้วก็เอาเครื่องลงไปคนใส่กันนะครับเนาะ แล้วแล้วก็เอาไปตั้งไฟ บ่าวจ่อยสิ เปลี่ยนน้ำอยู่สองเทื่อนะครับเนาะเปลี่ยนน้ำอยู่สองเทื่อ ใส่สองน้ำนะครับ ใส่สองน้ำนะครับเนาะ <coughs> แต่ที่เด็ดบ่าวจ่อยนี่คือว่า ใส่ใบกะเพราไปนำนะครับเนาะเนาะ มันสิได้หอมๆ หอมอีหลีนะครับเนาะแต่เครื่องเทศเนาะก็หอมแล้ว ครับเนาะ เห็นบ่บุกล้องอยู่ไกลๆ เทปแรกนะครับเด้อเทปแรกเทปเทปแรกเฮ็ดใหม่ อัน เฮ็ดแต่ให้เขา บ่ได้เฮ็ดให้เจ้าของจักเทื่อนะครับเนาะ ปกติเฮ็ดแต่ให้คนอื่นถ่ายแต่ให้คนอื่นตัดแต่ให้คนอื่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็ บ้า แฟนว่า เฮ็ดเบิ่งกันนะว่าสิเฮ็ดหลายเทื่อแล้วบ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อว่าซั่นว่าก็เลยว่าเออ จัดให้ว่าซั่นว่า ก็เลยจัดการซะ เห็นบ่เห็นก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ชัดบ่ชัดดีบ่ดีจั่งใดก็คอมเมนต์ติชมกันเข้ามานะครับเนาะ <coughs> มาครับมา ก็ เทปแรกก็บ่อยากเว้าหลายยายห่าง กินเลยแล้วกันหิวข้าวนะครับพี่น้องเนาะ มาครับมาข้าวเหนียวร้อนๆ ดูการปรุงครับเนาะ นึ่งข้าวกินเองเด้อยู่ผู้เดียวก็นึ่งข้าวกินเอง มาครับมา แซ่บๆเหมือนกัน โอ้ หอมขนาดอดใจไหวแล้วข้าวเหนียวนะครับเนาะตำ ฝาติบขอบ่าวจ่อยไว้ใส่เนาะ ไม่ดีมา มาครับมาแซ่บๆเหมือนกัน โอ้ อืม ขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อ มันต้องใส่มือนะครับข้าวเหนียว มันจังคัก อืม อืม คำแรกกระโดนแล้วกระดูก อืม ผมขยายอยู่ใส่นอกกัน แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ มา แซ่บครับพี่น้องหอม หอมเครื่องเทศไก่ใต้น้ำมันก็ดีตรงนี้ครับมันแบบ หอมกลิ่นข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราใส่ลงไปนะครับเนาะใครมักหอม หลายๆก็ ใส่ใบกะเพราลงไปนำด้วยครับเด้อ แซ่บ อืมพวงไข่ คืออย่างมันกรอบเออ ติดที่นั่นพวงไข่ไหม เปลือกมันๆเหรอมั้ง อืม แซ่บขนาดพี่น้อง มาเลยครับเริ่มกินข้าวกัน ซับก็ขาดจนไหม ไก่นี่สิ สิเหนียวนิดนึง อืม อืม กระดูกอีกแล้วพี่น้อง ยำเข้าไปเต็มกรามได้ป่ะคะเนี่ย ดีก็กรามใหญ่ ฮะ แดดบ่ดอกคือเป็นสีมืดๆเนาะบัด นิดหน่อยหลาย ได้ยินบ่เนาะเสียงเล็กน้อย หิวข้าวพี่น้อง เจอกันแต่เช้าแล้ว อืม เผ็ดร้อนใส่กัน ทั้ง บักพริกข่าตะไคร้ใบกะเพราเนาะครับเนาะมีแต่ แนวเผ็ดๆใส่กันนะครับเนาะ จวดขนาด เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดไอ้ ซอยจุนะครับเนาะสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตามชื่อช่องนั่นละบ่าวจ่อยซอยจุนะครับเนาะของมักกินแนวมักกินนะครับเนาะ มื้อนี้เอา เมนู ออเดอร์ไปก่อนมักคือกัน แต่กี้ ตอนเป็น ตอนอยู่บ้านเนาะตอนเป็นวัยรุ่นกับตอนนี้ก็วัยรุ่นอยู่ วัยรุ่นสิเลขสามนะครับเนาะ ก็ แต่กี้ก็ ไปไฮ่ไปนานะครับเนาะนานี้ละนา ปลายฝนต้นหนาว ยามใส่เบ็ดนะครับเนาะไปหาใส่เบ็ดนำหมู่ ไปหาใส่เบ็ดนำหมู่ก็เฮ็ดเมนูนี้ละไก่ใต้น้ำนี่ล่ะ พากันเอาไก่เอาหยังไปเตรียมติ๊บข้าวไปติ๊บบักใหญ่เลยไปนำกันเจ็ดแปดคนแต่กี้มันม่วนครับไป ไป เล่นไปหยังนำกัน ต่างไปเล่นนะ ไปพากันเฮ็ดไก่ใต้น้ำใส่เบ็ด ยายเบ็ดใส่เบ็ดแล้วรอบนึงขึ้นมาเถียงนานะครับเนาะพากันมาเฮ็ดไก่ใต้น้ำกิน ตั้ง หม้อตั้งไฟแล้วดีๆ เอาหม้อเอาไอ้ หม้อที่เราใส่น้ำเนาะที่ที่สิเอาไปตั้งหม้อนึ่งน่ะ หม้อมันบ่ มันบ่พอดีกับหม้อนึ่งบัดนี้ มันมีรอยฟิวส์รอยหยังอยู่ มีรอยฟิวส์รอบข้างนะครับเนาะ ก็พากันเอาข้าวเหนียวนี่นะครับเนาะข้าวเหนียวไปปั้นอัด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 ไปอัดไป อบไปอัดไปเฮ็ดไปเฮ็ดมาข้าวเหนียวสิหมดติ๊บพี่น้อง เอาไปปิดรอยฟิวส์เฮ็ดไปเฮ็ดมาข้าวเหนียวสิหมดติ๊บ พอไก่สุกข้าวบ่มีกินกลับบัดนี้โอ้ย คิดพ้อยามใดก็อยากหัวยามนั้นพี่น้อง นี่ล่ะ เป็นเรื่องเล่าเด้อพี่น้องเด้อเว้าสู่กันฟัง <laughs> อืม ไก่นี่ก็สิเหนียวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง มันบ่แม่นไก่บ้านไอ้ ไก่บ้านนะมันเป็น เขาเอิ้นไก่หยัง ไก่เหลืองบ่ไก่เหลืองไก่เหนียวนี่แหละครับเนาะ ไปเอิ้นจั่งใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับเด้อ ซื้ออยู่ตลาดนั่นล่ะ นัวเข้มข้นขนาด อืม คักคัก <laughs> ของแซ่บคันแม่นอยู่บ้านนี่สิบ่ค่อยได้กินปานใดนะครับไตไก่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเด็กน้อยอย่ากินตับกินไตนะมันบอก มันบอกยากบอกซ่ามันดื้อมันมึนใช่ปะ บ้า คักขนาด กินยามใดคือเก่า เอ่อ อันไก่เหนียวนี่ มันเหนียว มันเหนียวก็จริงอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าผมมักหนังมันแหม หนังมันสิแบบ ยำแบบกึดกึดกึดดีนะ สิเป็นคล้ายๆไก่ตี <laughs> หนังคล้ายๆไก่ตีนะครับเนาะหนังสิหนาๆเหนียวๆนะครับเนาะยำกึดกึดแซ่บดีนะครับเนาะ ก็ คันพี่น้องถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อคันมีข้อผิดพลาดประการใดก็ กราบขออภัยนะครับเด้อคอมเมนต์มาบอกบ่าวจ่อยได้นะครับเนาะติชมได้นะครับเนาะอันใดดีบ่ดีก็คอมเมนต์บอกกันแหน่น้องใหม่นะครับเนาะฝากตัว ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะอิ่มแล้วครับเนาะกินแต่พออิ่มเนาะครับเนาะ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับเนาะเอาไว้ส่ำนี้นะครับมื้ออื่นบ่าวจ่อยสิเฮ็ดซอยจุสู่กินก็ฝาก ติดตามด้วยครับเด้อ ช่องบ่าวจ่อยซอยจุนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ